เพิ่งขึ้นเป็นตัวหลักก็คือเพิ่งเป็นนางร้ายป้ายแดงหนูก็เลยยังไม่อยากแบบว่ายังไม่อยากขาดงานหรือลางาน เพราะว่าอยากโฟกัสตรงเนี้ยให้มันเต็มที่คือทำผลงานให้มันดีที่สุดสำหรับโอกาสจากพ่อเอก่อน แล้วก็ถ้าสักวันหนึ่งที่เรามีโอกาส คือตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเราพร้อมในอะไรหลาย ๆ อย่าง ในความเป็นนางงามมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น body beauty and brain คือเรามีครบหมดแล้วสิ่งที่บอสต้องการเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามันมีโอกาสจริง ๆ แล้วมีแบบ ผู้สนับสนุนเราจริง ๆ เราก็คงอยากกลับไปแก้มือคืออยากครับ
กลับมาแน่นอน
ใช่ค่ะ อยากกลับไปแก้ตัวแบบให้ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่เราเพียบพร้อมแล้ว
ตั้งแต่มิสแกรนด์แล้วก็มาอยู่กับพ่อเอนี่2 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ปีนี้เข้าสู่ปีที่สองค่ะ ปี
เข้าสู่ปีที่2แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างกับการเป็นนางเอกหมอลำ
ก็ต้องบอกว่าเป็นการที่สอนชีวิตเยอะมาก <laughs> เป็น1 ปีหรือ2 ปีที่สอนชีวิตเยอะมากคือบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเจอเราก็ต้องมาเรียนรู้ที่นี่เรียนรู้ใหม่หมดเลย
ค่ะ คือตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้เราได้เป็นนางเอกเต็มตัวแล้วถามความรู้สึกอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพ่อเอเลยค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้โอกาสจากพ่อเอหรือผู้บริหารก็คงจะไม่ได้ขึ้นมาเป็นตัวหลัก ก็คงจะไม่ได้เป็นนางร้ายป้ายแดงที่ชื่อนาราแนนคนนี้
ค่ะวันนี้เป็นนางเอกแล้วลบภาพนางร้ายได้เลยไหม
<laughs> อันนี้ก็แต่ว่าเรื่องนี้ไปขึ้นเป็นแม่พญานางร้าย
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ยังไม่พ้นบทร้าย
ค่ะรอบก่อนเคยสัมกันบอกว่าจะกลับมาในเวแกนอีกครั้งหนึ่งในปี24ใช่ไหม
ค่ะ ปี 25
อาโดนกลับมาปี25หรอ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นที่หนูให้สัมภาษณ์อะคือหนูบอกว่าปีเนี้ยด้วยความที่หนูเพิ่งขึ้นเป็นตัวหลักก็คือเพิ่งเป็นนางร้ายป้ายแดงหนูก็เลยยังไม่อยาก แบบว่ายังไม่อยากขาดงานหรือลางาน เพราะว่าอยากโฟกัสตรงเนี้ยให้มันเต็มที่คือทำผลงานให้มันดีที่สุดสำหรับโอกาสจากพ่อเอก่อน แล้วก็ถ้า25ถ้าสมมติว่ามีโอกาสดีจริงๆอะหนูก็คงจะกลับไป
จริงๆยังคิดถึงเวทีการประกวดไหมคะ
คิดถึงหนูต้องบอกว่าคิดถึงมากคือแบบบางทีอะเห็นแบบว่าใน TikTok หรือแบบว่าเห็นเพื่อนๆมิสแกรนด์ตาม Facebook ที่เขาโพสต์แบบใส่ชุดราตรีลงประกวด แต่ทุกวันนี้ก็ยังแอบแบบถ้าสมมติว่าไปงานแล้วแบบมันพอมีสัญญาณเน็ต เจอแบบเวทีมิสแกรนด์จังหวัดไหนที่แบบว่าเขาประกวดแล้วก็ดูตลอด
แปลว่าเหมือนแม่ๆในด้อมเขาก็ยังแบบร่วมส่งกำลังใจให้กับนาราแนนอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ ก็ยังแบบตอนเนี้ยก็คือแบบยังมีแฟนคลับนางงามที่ยังคอยมาให้กำลังใจเราก็เลยรู้สึกว่า หุยขนาดเราออกมาอยู่เป็นหมอลำอะเต็มตัว1 ปีเข้า2 ปีแล้วเรายังรู้สึกว่าก็ยังมีแฟนคลับนางงามที่แบบมาคอย support เราเลยรู้สึกว่า เราคงถ้าสักวันหนึ่งที่เรามีโอกาส คือตอนนี้เรารู้สึกว่าเราพร้อมในอะไรหลาย ๆ อย่าง ในความเป็นนางงามมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น body beauty and brain คือเรามีครบหมดแล้วสิ่งที่บอสต้องการเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามันมีโอกาสจริง ๆ แล้วมีแบบ ผู้สนับสนุนเราจริง ๆ เราก็คงอยากกลับไปแก้มือคืออยากครับ
กลับมาแน่นอน
ใช่ค่ะ อยากกลับไปแก้ตัวแบบให้ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่เราเพียบพร้อมแล้ว
จริงๆเหมือนบอสตามหา 4B เนาะตอนนี้เราพร้อมทั้ง
ใช่ค่ะ
4B เลยไหมถ้าการกลับมา
ปีนี้ครบค่ะ
อ่า
เกิ เกินสี่ก็ได้ค่ะ
ค่ะนี่ไงแล้วได้ติดตามผู้เข้าประกวดในปี 2024 บ้างไหมคะ
ติดตามค่ะ ปีนี้ก็ติดตาม
แต่ละคนคือแบบโอ้โห
ปีนี้โอ้ยหนูบอกว่าครั้งแรกอะมีแต่คนบอกว่าทำไมไม่กลับไปปีนี้เนี่ยมีแต่นักร้องหนูก็เลยบอกว่า มีแต่นักร้องนี่แหละ เรายิ่งไม่อยากกลับ
เออ
เพราะว่าคู่แข่งน่ากลัวมากปีนี้แล้วก็มาตรฐานแกนอะคือมันก็เพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ปีหนูใช่ไหมตั้งแต่เจอพี่อิงฟ้า
ค่ะ
คือมาตรฐานแกนตรงเนี้ยมันก็คือแบบสูงขึ้นอะเราก็ต้องแบบถ้าจะไปอีกอะ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดในครบทุกๆด้านให้ครบ 4B ที่บอสต้องการ หรือต้องเพิ่มไปเป็น 5B เพราะไม่งั้นเราก็จะสู้น้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่ได้ เพราะว่าน้องเขาจะไฟแรงกว่าเรา เพราะว่าเราหนึ่งเราเคยผ่านกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์มาแล้วอะค่ะ
แน่นอนปี 2025 อาจจะเห็นนาราแนน
อาจจะเห็นนาราแนนก็ได้
ใส่ส้นสูงบนเวทีของมิสแกรนด์นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้อยากให้นาราแนนฝากแม่ๆที่เขาติดตามเราแล้วก็มากรี๊ดเราหน้าเวทีหน่อย
ขอบคุณนะคะ ต้องบอกว่าขอบคุณแฟนคลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนางงามแฟนคลับหมอลำที่ ให้เกียรติหนูแล้วก็สนับสนุน support หนูตั้งแต่หนูมาอยู่เวทีระเบียบแรกๆเพราะว่าหนูก็ไม่คิดว่า จะมีนาราแนนในวันนี้ที่แบบอยู่ในจุดที่เฮ้ย เราได้มาอยู่ระเบียบแล้วได้มีแฟนคลับได้มีคนรักเราขนาดนี้ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีแฟนคลับ เราก็คงไม่มีเราในวันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกกำลังใจ ก็อยากฝากให้เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นแรงเชียร์แรงใจสนับสนุนนาราแนนแบบนี้ตลอดไปแล้วก็สนับสนุนระเบียบวาทศิลป์รักระเบียบวาทศิลป์รักนาราแนนแบบนี้ตลอดไปค่ะ